วันที่สอง แฝดขาว แฝดขาวดำ วันที่สองวันที่สองโอ้โห นี่ วันที่สองยังไม่เต็มดีเพราะออกวันตอนบ่าย นอน กินนมเก่งทั้งคู่ อนาคตแฝดแปด นี่ เพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านถามกันมาว่าแกะแฝดไหม ก็มีมั่งนะครับไม่ใช่ไม่แฝดเลยมีมั่งนะครับ แฝดมีมั่ง แต่อาจจะไม่เยอะเหมือนแพะนะครับ เต็มที่ก็แฝดสองแต่ก็มีมาเรื่อยๆนะครับมีเจอเรื่อยๆ ที่คอกแกะท้องทุ่งเราก็มีหลายแม่นะครับที่ออกแฝด เป็นที่สายพันธุ์ด้วยเป็นที่ความแข็งแรงของร่างกายตัวแม่ตัวผู้ด้วยนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ สดใสตามวัยที่สองวันที่สองเขาครับ ง่ายๆเลยแกะ น้ำนมดี พรุ่งนี้ทำหางแล้ว ตอนนี้ให้ซัดนมเต็มที่ก่อน เช้าก็จากกฐินให้แม่พันธุ์นะเราจะให้อยู่นี่ประมาณสี่วันนะครับสี่ห้าวัน พื้นที่เริ่มแห้งแล้วเราก็จะปล่อยลงแล้วนะครับ ให้ไปกระโดดรถเต้นข้างล่างละ กินนมเก่งครับ ตอนแรกคิดว่าผู้เมียจริงไม่ใช่นะครับผมตัวผู้ทั้งคู่อนาคตพ่อพันธุ์แฝดนะครับ เกิดจากพ่อร้อยเรา แม่ลูกผสมซันต้าดัปเปอร์นะครับ สตรีเป็นเลือดสูงๆนะครับ ถ้าสีสันไม่เกี่ยงครับไปเป็นพ่อพันธุ์ก็แจ๋วเลยนะครับผมอนาคตก็อาจจะได้แฝดเหมือนเขานะครับ สายแฝดมาแล้ว สีสันไม่เกี่ยงครับ
ไม่เกี่ยวกับสีสัน
เอ่อรูปร่างไว้ก่อนนะครับ
อืม
เวลาพ่อค้ามาซื้อไม่ได้ถามหาสีสันนะครับ น้ำหนักอย่างเดียว สายชั่งกิโล สายพันธุ์ก็อาศัยนี่แหละครับ แฝดไว้ก่อน
โตไว้ว่างั้นเหรอ